สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผมตี้ก่อนแก่ไรเดอร์นะครับเพื่อนๆ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปชมการเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าหลังด้วยตัวเองนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นเช่นไรนะครับ เราก็ไปติดตามรับชมได้เลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ไปกันเลย ไปเลยครับ กลับบ้านไปเปลี่ยนผ้าเบรกกัน
สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็ผมจะมาเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าหลังนะครับ โดยอาทิตย์หน้านะครับผมมีแผนว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ไปเที่ยวกาญจนบุรีนะครับ แต่ก่อนที่จะไปนะครับ ผมจะเปลี่ยนผ้าเบรกด้านหลังก่อนนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะเอาไว้เป็นแนวทางในการเปลี่ยนด้วยตัวเองนะครับ โอเคครับ ก็ผ้าเบรกหน้าหลังนี้นะครับ ผมก็สั่งมาจาก Lazada นะครับ ในราคาพร้อมส่ง สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ เดี๋ยวผม ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปครับ โดยผ้าเบรกที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นของยี่ห้อ Bendix นะครับ General ซี ที นะครับ โอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมขั้นตอนการเปลี่ยนได้เลยนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนๆ ผมจะเปลี่ยนที่เบรกล้อหน้าก่อนนะครับ โดยผมจะ ถอดล้อออกนะครับ โดยใช้เบอร์ประแจเบอร์สิบสี่นะครับ แหวนหรือปากตายนะครับ แต่ผมใช้ด้านแหวนนะครับ มันจะแข็งแรงกว่านะครับ เราก็จะคลายแกนล้อหน้าก่อนนะครับ เพื่อจะเอา ล้อหน้าออกนะครับ เออ ก็ค่อนข้างแข็งนะครับเพื่อนๆ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะหาอะไรมาลองนะครับเพื่อนๆ ผมนะครับจะเอาแกนล้อใส่ไปก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วก็ แกนของก็หลุดนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัย โอเคเราก็จะวางไว้ก่อนนะครับ นี่เพื่อนๆดูนะครับผ้าเบรก ของผมหมดจนเหลือบางเฉียบเลยนะครับ ดีนะครับที่ตัดสินใจเปลี่ยนก่อนนะครับ ก็พักหลังเริ่มมีเสียงนะครับมันแสดงอาการเนื่องจากมันมีเริ่มมีเสียงนะครับ ไม่ได้เบรกมันก็จะมีเสียงแบบ เสียงลูกกระจานดังเอียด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 เนี่ยนะครับผมก็เลย เปิดมาดูก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับบางเฉียบเลย โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเอาผ้าเบรกออกกันนะครับ ก็ก่อนที่จะใส่ใหม่นะครับเพื่อนๆอย่าลืมใช้ไขควงปากแบนตัวใหญ่นะครับ ถ่างเจ้าปั๊มนะครับให้มัน มีช่องว่างนะเพราะว่าเบรกใหม่ที่เราจะใส่ไปนะครับมันจะหนาขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเราก็จะต้องถ่างรอนะครับ หลังจากเราถ่างเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเลยครับเพื่อนๆ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆมาสังเกตนะครับมันจะมีคลิปล็อกสองตัวนี้ครับ เพื่อนๆต้องใช้ครีมปากจิ้งจกนะครับดึงออกมานะครับ ผมก็ใช้เจ้าครีมปากจิ้งจกตัวนี้นะครับ เราใช้ตัวนี้นะครับตัวดึงออกมา เราจะดึงนี้ออกมาก่อนนะครับ ตัวแรกออกมาแล้วครับนี่นะครับลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเจ้าคลิปล็อกนะครับ เอาเก็บให้ดีนะครับระวังหาย มันจะมีสองตัวนะครับเดี๋ยวจะดึงตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเก็บให้ดีๆนะครับระวังหาย จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะดึงตัวนี้ออกมาได้นะครับค่อยๆขยับขยับ นะครับมันก็จะออกมา นี่นะครับ อ่า ลงลงมาอย่างง่ายๆเลยนะครับสำหรับผ้าเบรก ดันนี้เข้าไปหน่อยนะครับ โอเค ออกมาแล้วนะครับหมดจริงๆครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอันใหม่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเปิดผ้าเบรกใหม่กันเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ โอเคนะครับได้มานะครับเดี๋ยวเราจะเอากระดาษทรายขัด นะครับ เราจะเอากระดาษทรายนะครับ ขัดเปิดหน้าผ้าเบรกนิดนึงนะครับ ตัวแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวด้านในปั๊มก่อนนะครับ ซึ่งเป็นตัวนี้นะครับเพื่อนๆ เราก็จะใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ มันก็จะเข้าล็อกของมันง่ายๆนะครับ มันจะเป็นบล็อกของมัน ผมมองไม่ถนัด สักครู่นะครับ เข้าไปแล้วนะครับ แล้วต่อไปก็เป็นเจ้าตัวนอกนะครับ ตัวนอกเลยต้องร้อยหูตรงนี้กันนะครับ เราก็จะดันแม่ปั๊มเข้ามา ร้อยนี้เข้าไปนะครับ กดลง ครับ ต่อไปเราจะใส่ริมล็อกนะครับ แล้วก็ใส่กิ๊บสองตัวนะครับเพื่อนๆ จากนั้นนะครับ เราจะมาใส่ น็อตสลักนะครับ ก็เรียกแกนสลักนะครับ เข้าตรงนี้นะครับ เพื่อร้อยผ้าเบรกสองตัวนะครับ เราก็จะดันเข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ตัวที่หนึ่ง แล้วก็ตัวที่สองนะครับ ค่อยๆร้อยเข้าไปนะครับ ตัวนี้ผมร้อยเข้าไปแล้วนะครับ อีกนิดเดียว โอเค เข้าแล้วนะครับ แล้วเราก็ จะมาใส่ เจ้ากิ๊บสองตัวนี้กันนะครับ นะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ใส่เข้าไปแล้ว ใส่ ตัวที่สองนะครับ ก็ลองทดสอบดูนะครับ ดึงไม่ออกนะครับ โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาใส่ล้อกันนะครับ ครับก็เสร็จไปหนึ่งอันแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับเบรกหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะลองเบรกดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่สลักแล้วก็ใส่น็อตแกนล้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเบรกนะครับ นั่นแน่มีเบรกหายนะครับ ดูนะครับว่าเบรกจะกลับมาไหมโอเคครับเบรกกลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้ ต่อไปจะเป็นเบรกหลังนะเพื่อนๆเราไปกันอย่างเร็วเลยนะครับ ครับเพื่อนๆต่อไปเป็นที่ผ้าเบรกหลังนะครับเดี๋ยวเราจะต้อง ถอดเจ้าน็อตฝาปิดนะครับเพื่อถอดน็อตหกเหลี่ยมตรงนี้ออกนะครับจะมีน็อตหกเหลี่ยมด้านในนะครับแต่ต้อง ถอดฝาปิดด้านนอกนะครับซึ่งใช้ประแจไม่ใช่ครับใช้ไขควงปากแบนนะครับเพื่อนๆ คลายนะครับ ก็ จะติดนิดนึงนะครับแต่ก็ไขออกได้ครับไม่ต้องถอดท่อออก ค่อยๆคลายเอา ไปดีๆนะครับระวังมันจะหายตัวนี้ จากนั้นนะครับเพื่อนๆเราจะใช้ประแจหกเหลี่ยมนะครับเบอร์ห้ามิลนะครับ เพื่อ ประแจหกเหลี่ยมนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไขตรงนี้ออกมานะครับก็ใส่ประแจหกเหลี่ยมไปนะครับขันซ้ายนะครับ ก็ค่อนข้างจะฝืดนิดนึงครับตัวนี้ ออกแรงนิดนึง อึ๊บ อือหือ อย่างแน่นเลยครับเพื่อน ก็ออกยากนิดนึงครับตรงนี้มัน เกี่ยวหลายรอบนะครับเพื่อนๆ ทำการ งัดก่อนนะครับเพื่อนๆ เราจะงัดลูกสูบนะครับให้มันกลับเข้าไปที่นะครับเพื่อเวลาเราใส่ผ้าเบรกใหม่ไปนะครับ มัน จะได้ไม่ติดนะครับเข้าง่ายๆเพราะว่าผ้าเบรกใหม่มันจะต้องหนากว่าผ้าเบรกเดิมครับซึ่งหมดไปแล้วนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมมางัดปั๊มสูบล้อนะครับ เสร็จแล้วก็ดันแม่ปั๊มมาถึงออก โอเคครับตะกี้ผมใส่ผิดครับเพื่อนๆต้องใส่ด้านนี้ก่อนนะครับถึงจะใส่ด้านในนี้ เราก็ใส่ตัวนี้กลับเข้าไปเลยผ้าเบรกหลังนี้เปลี่ยนง่ายมากเลยครับเพื่อนๆ โอเค ค่อยดันเข้าไปนะครับ มืดหน่อยนะครับต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับเพราะแสงใกล้หมดแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้วนะครับ ผมก็จะขยับให้มันเข้าไปก่อน โอเค เฮ้ยรอ อ่าเดี๋ยวเราใส่ตัวนี้กันนะครับเพื่อนๆโอ้ย เดี๋ยวเรามาใส่ตัวนี้กันนะครับเพื่อนๆเพื่อเข้าตรงนี้นะครับ ตอนนี้เรามาลองกดเบรกหลังนะครับ ตอนแรกก็จะหายนะครับ ครับสามทีนะเพื่อน อ่ากลับมาแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเบรกกันนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกหน้าหลัง และตอนนี้นะครับเพื่อนๆ ผมก็นำเจ้า YAMAHA Exciter นะครับ ออกมาทดสอบระบบเบรกนะครับ ทั้งล้อหน้าล้อหลังนะครับ และสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะครับ ก็คือเสียงเบรกผ้าเบรกที่สีกับจานเงียบไปเลยนะครับ แล้วผมจะทดสอบเบรกหน้านะครับ โดยการกดเบรกหนักๆนะครับ ก่อนถึงเนินนะครับ ก็ระยะเบรกเปลี่ยนแปลงเลยครับ ระยะเบรกสั้นลงนะครับ ไม่เบรกลึกแล้วก็ลากระยะยาวเหมือนตอนที่ผ้าเบรกหมดนะครับ ส่วนเบรกหลังก็ปกติดีครับ เงียบแล้วก็เบรกอยู่สนิทดีนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจผ้าเบรกเบนดิตรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ
ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับการเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับหน้าหลัง Exciter หนึ่งห้าห้า นะครับ ก็ อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆสำหรับ อี พี ต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีอ่าขอโทษนะครับ ไปเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับโดยผมมีแผนว่า จะไปกางเต็นท์ที่วังโพแคมปิ้งนะครับริมแม่น้ำนะครับ แล้ว อี พี หน้านะครับเจอกันนะครับเพื่อนๆบางโพแคมปิ้งนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วเจอกัน อี พี ต่อไปนะครับผม ธรรมชาติแถวบ้านผมก็งดงามนะครับเพื่อนๆลองมองนะครับ สวยจริงครับแถวบ้านผมครับ